ไป เดินทางพี่น้อง เช้านี้ที่ท่าแร่ คนกำลังไหลเข้ามาซื้อของวันอาทิตย์ตลาดนัดเนาะพี่น้องเนาะ แซงกะแซงเด้อพี่น้องเด้อ กำลังไหลเข้าไหลเข้าพี่น้อง สาย มาซื้อเครื่องซื้อของซื้อแนวอยู่แนวกิน แต่พ่อค้าพวกสมุนไพรนี่ไปอย่างนั้นหลาย งานทาสพี่น้อง โอ้ ริมทางพี่น้อง งัว เขาเจ้าเลี้ยงงัวพี่น้อง ตาสะออนพี่น้องเอ้ย ตาสะออน ไป เข้ากันได้ พัดไปแล้ว พัดไปแล้ว ว่า มุ้ง 300 ยาเนี่ย 250 โอ้ จะสร้างบ้านแล้ว อาทิตย์หน้าบ่ได้มาเด้อ มันอย่าไปงานธาตุว่าซั่น